เสื้อพี่น้องปกากยอข้างหน้า กับข้างหลังเหมือนกัน เสื้อของพี่น้องปกากยอไม่มีกระเป๋า ไม่มีปกเสื้อไม่มีตะเข็บ ที่ต้องหน้ากับหลังเหมือนกันก็เพราะผมไม่เคยกัก ผมไม่เคยอึมครึม ต่อหน้าอย่างไงข้างหลังอย่างนั้นผมไม่จับมือกับพรรคทหารจำแลงไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐ ไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติเอ้ยสร้างชาติขอโทษขอโทษสร้างชาติไม่ว่าจะเป็นพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นเอกพลเอกประวิตรเราไม่จับมือร่วมกับเขาแน่นอนครับ พรรคร่วมฝ่ายค้านรัฐบาลตอนนี้ คือคำตอบที่ดีที่สุด ของประเทศไทยในปัจจุบันเราพร้อมเป็นรัฐบาลไปด้วยกันครับ เก๊าของการเมืองเดิม ไม่เป็นการเมืองดี ก็คือลุงบ้าอำนาจสามคน ที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาลตอนนี้ เก๊าของการเมืองแบบเดิมๆก็คือรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์ที่เขียนมาเป็นระบบของคสชของไอ้ลุงบ้าอำนาจสามคนนี้มันไม่ใช่เรื่องของอายุแต่เป็นเรื่องของพฤติกรรมของพวกลุงเหล่านี้ที่มันรังแกเด็ก ที่มันบ้าอำนาจ ที่มันสั่งคนให้ยิงตาเด็กให้บอด ที่มันเอากฎหมายมากดขี่พวกเขาชีวิตของเยาวชนคนหนุ่มสาวที่โดนกดขังด้วยกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองมีความหมายเพราะเขาอยู่ข้างล่าง เขาโดนกดทับอยู่ตรงนี้ผมขอเสนอตัวเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยในการปิดสวิตช์สป เอาระบอบคสชออกจากการเมืองไทยไปนิรันดร์กาล ร้อยวันแรกที่ผมเดินเข้าทำเนียบเราจะทำประชามติพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยพี่น้องประชาชนครบบทคสชให้หมดไปจากประเทศไทยคนบอกพรรคก้าวไกลจะอั้นจะอี้จะอั้นจะอี้ สุดโต่งอย่างนั้นสุดโต่งอย่างนี้ รัฐประหารทุกๆห้าปีนั่นแหละคือสุดโต่ง รัฐธรรมนูญปีหกสิบที่เขียนโดยคนเดียวกันตอนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปีที่ผมเกิดคือคนเดียวกันนี่แหละสุดโต่ง
ขณะเดียวกันเรื่องของพรรคก้าวไกลก็ร้อนแรงนะครับเพราะว่าเป็นวันที่สามแล้วที่พรรคก้าวไกลได้มีการลงพื้นที่นะครับปราศัยในพื้นที่ซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของก้าวไกลนะครับเพราะเป็นพื้นที่ซึ่งมีมหาวิทยาลัยพื้นที่ซึ่งเขตหนึ่งไม่ว่าจะเป็นที่ เชียงใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ลำปางที่ลำพูนนะครับก้าวไกลได้คะแนนเยอะในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วตัวอย่างเช่นที่ลำปางผู้สมัครของก้าวไกลเขตหนึ่งคราวที่แล้ว แพ้ผู้ที่ได้เลือกตั้งเข้าไปเพียงแค่ สองพัน คะแนนเรียกได้ว่าหายใจรดต้นคอนะครับมีโอกาสจะชนะสูงมากเมื่อวันศุกร์ไปพื้นที่ลำปางปราศัยของลำปางแพร่น่านนะครับเช่นเดียวกับที่เชียงใหม่ซึ่งก็เป็นพื้นที่ซึ่งก้าวไกลถือว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์นะครับและเป็นเมืองหลวงของฝั่งเพื่อไทยด้วยเช่นเดียวกันเพราะเป็นบ้านเกิดทั้งคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์คุณหมอชลน่านเองก็เพิ่งลงพื้นที่ไปนะครับในการลงพื้นที่ของก้าวไกลรายละเอียดเยอะแต่สิ่งนี้กำลังเกิดคู่ขนานกับเกมการเมืองในสภาของก้าวไกลซึ่งมีการประกาศแล้วนะครับว่าในการอภิปรายรัฐบาลครั้งสุดท้ายตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองนั้นยุทธศาสตร์ของก้าวไกลคืออะไรนะครับภาพใหญ่ของก้าวไกลตอนนี้คือการสื่อสารว่าทั้งก้าวไกลทั้งหมดนะครับจะไม่มีการปรองดองกับพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรรวมทั้งตำรวจและกองทัพดังนั้นเป็นยุทธศาสตร์ของการเล่นเกมชนแหลกนะครับก้าวไกลโดยชัยธวัฒน์ตุลาธนออกมาบอกว่าในการอภิปรายในสภาคราวนี้นะครับก้าวไกลล็อกเป้าถลกทั้งตำรวจรวมทั้งล็อกเป้าตลกถลกกองทัพด้วยซึ่งหากท่านผู้ชมสังเกตให้ดีความเคลื่อนไหวของก้าวไกลหลังจากที่รังสิมันต์โรมพบกับคุณชูวิทย์ประเด็นตำรวจร้อนแรงทุนจีนสีเทาร้อนแรงตู้ห่าวเชื่อมโยงกับขบวนการนายพลร้อนแรงแม้กระทั่งการเปิดเผยว่าอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศเอาเครื่องบิน เอฟ สิบหก ไปโรยกระดูกพ่อของตัวเองใช้เงินภาษีประชาชนนะครับใช้ เอฟ สิบหก สองลำค่าบินชั่วโมงละ สองแสน กว่าบาทโรยกระดูกพ่อของตัวเองโดยอ้างว่าพ่อของตัวเองเป็นคนที่เคยซื้อ เอฟ สิบหก ดังนั้นมีสิทธิ์จะใช้เรื่องแบบนี้ทำเพื่อพ่อของตัวเองนั้นชนกับกองทัพไม่ยั้งอย่างแน่นอนนะครับชัยธวัฒน์บอกด้วยว่าคราวนี้นะครับจะไม่อนุญาตให้ประเทศไทยไปต่อกับประยุทธ์และประวิตรอีกต่อไปมีหลักฐานต่างๆที่จะทำให้ความเป็นจริงของพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์นั้นปิดฉากทันทีรวมทั้งเรื่องของจีนเทานะครับซึ่งเชื่อมโยงไปกับเรื่องไทยเทาเรื่องตำรวจและกองทัพนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ทั้งหมดจะเป็นเรื่องของการล็อกเป้าของก้าวไกลในการอภิปรายนะครับในการปราศัยของก้าวไกลเองนั้นน่าสังเกตนะครับว่าที่ลำปางหอนาฬิกาวันศุกร์นะครับประตูท่าแพวันเสาร์แล้วก็ลานหลังโบว์ลิ่งเชียงรายวันอาทิตย์นั้น เรื่องแรกๆที่พิธาพูดในทุกเวทีไม่ใช่เรื่องการปราศัยของก้าวไกลไม่ใช่เรื่องของการเลือกพิธาเป็นนายกแต่กลับกลายเป็นเรื่องของตะวันและแบมนะครับในการลงพื้นที่ที่ปราศัยที่ประตูท่าแพนั้นก็มีการยืนชูสามนิ้วระหว่างพิธากับผู้สมัครของก้าวไกลเองคล้ายๆกับที่ลำปางนะครับซึ่งก็มีการทำแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับในการปราศัยในกรณีลำปางนะครับมีการพูดถึงผู้สมัครของก้าวไกลบางคนโดยหมอเก่งวายโยพูดไปว่าจะเป็นคนที่มีความสำคัญกับพรรคก้าวไกลเหมือนกับคุณเจี๊ยบอมรัตน์ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วด้วยนะครับนอกเหนือไปจากการพูดถึงปัญหาที่ดินโดยคุณอภิชาติสิริสุนทรซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่ทำงานเรื่องป่าไม้เรื่องที่ดินความเดือดร้อนของประชาชนมาอย่างต่อเนื่องนะครับหมอเก่งวายโยนะครับแต่จิ๊กซอว์สำคัญคือการสื่อสารเรื่องของตะวันและแบมรวมทั้งการสื่อสารว่าณเวลานี้ก้าวไกลมีผู้สมัครซึ่งสามารถทำหน้าที่แบบคุณเจี๊ยบอมรัตน์ได้แล้วที่ลำปางนะครับอย่างที่สส หมอเก่งวายโยได้ประกาศไว้ดังนั้นทิศทางของก้าวไกลชัดเจนว่าเป็นการสื่อสารกับคนรุ่นใหม่ที่เชื่อในการ ต่อต้านพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรอย่างดุเดือดนะครับแม้กระทั่งที่เชียงใหม่เองนั้นมีการชูสามนิ้วที่ประตูท่าแพ และเมื่อขึ้นสู่เวทีก็มีการชูสามนิ้วโดยพิธารวมทั้งผู้สมัครสสของพรรคและในการปราศัยคำแรกที่พิธาพูดนั้นก็พูดถึงเรื่องตะวันและแบมว่าขอให้คนเชียงใหม่ตบมือให้กับตะวันและแบมต่อสู้อย่างกล้าหาญนะครับเวทีเชียงใหม่น่าสนใจว่ามีการขึ้นเวทีนะครับ ของทหารประทวนชั้นประทวนที่เป็นในสิบซึ่งปัจจุบันเป็น เอ็น จี โอ ที่ทำเรื่องผู้ลี้ภัยนะครับมีชื่อเสียงในวงการคนที่ทำเรื่องพม่านะครับเรื่องกะเหรี่ยงคือคุณสมเกียรติขณะเดียวกันมีขึ้นเวทีของผู้สมัครปากกากยอนะครับคุณณรงค์ชัยซึ่งก็เป็นสิ่งที่พรรคอนาคตใหม่ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วทำจริงนะครับมีสสซึ่งมาจากคนชาติพันธุ์นะครับที่เป็นคนชาติพันธุ์ในปีกชาติพันธุ์ของพรรคจริงๆนั่นก็คือคุณมานพและอีกท่านหนึ่งนะครับก็มีการขึ้นเวทีกันด้วยเช่นเดียวกับคุณจีนพุทธิตาชัยอนันต์นะครับซึ่งลงสมัครที่เชียงใหม่แล้วก็เป็นคนที่ หลายคนจำกันได้ว่าสมัยเป็นนักศึกษานั้นคุณจีนก็เป็นหนึ่งในคนซึ่งถูกจับนะครับจากการประท้วงการยึดอำนาจของพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับก็ลงพื้นที่ด้วยเพราะฉะนั้นดูทิศทางของก้าวไกลก็ชัดเจนนะครับว่าหนึ่งก็คือเน้นไปที่เรื่องของการต่อต้านเผด็จการนะครับไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารเรื่องตะวันแบมนะครับการเน้นไปที่ผู้สมัครซึ่งเคยมีบทบาทในการเป็นคนรุ่นใหม่แล้วต่อต้านเผด็จการทหารหรือแม้กระทั่งการสื่อสารว่าพรรคณวันนี้นะครับคุณเจี๊ยบอมรรัตน์ซึ่งถือว่าเป็นดาวสภาที่สำคัญของก้าวไกลนั้นได้มีผู้สมัครที่จะทำหน้าที่แบบเดียวกับคุณเจี๊ยบอมรัตน์ได้เรียบร้อยด้วยนะครับปัญหาของก้าวไกลคือจะได้สสมากขนาดไหนนี่เป็นจิ๊กซอว์ซึ่งยังไม่มีใครรู้เพราะก้าวไกลจุดเด่นนะครับคือไม่มีหัวคะแนนนะครับไม่มีตังค์นะครับแต่ว่าเน้นการชูด้วยนโยบายนะครับพื้นที่กรุงเทพถือว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญของก้าวไกลเช่นเดียวกับเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยนะครับอาจารย์ธำรงศักดิ์ออกมาบอกนะครับทำโพลบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้คนกรุงเทพไม่เห็นด้วยกับกปปสทะลุเพดาน หกสิบเอ็ดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ยังรับไม่ได้กับพฤติกรรมของกปปสนี้สำรวจนะครับในจำนวนประชากรทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสี่สิบสอง คนและไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารด้วยแทบจะเกือบทั้งหมดนะครับข้อมูลในเชิงลึกส่วนใหญ่ทิศทางเห็นว่าคนไม่พอใจการชัตดาวน์กปปสไม่พอใจการรัฐประหารดังนั้นประเด็นสำคัญของก้าวไกลเช่นเดียวกับประเด็นสำคัญของเพื่อไทยคือจะสามารถระดมคนที่ ไม่เห็นด้วยกับกปปส ไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจของพลเอกประยุทธ์ให้เลือกก้าวไกลหรือให้เลือกเพื่อไทยนั่นคือสิ่งที่ทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยนั้นคงจะต้องแย่งคะแนนกันอย่างหนักหน่วงพอสมควรในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับยุทธศาสตร์ของสองพรรคนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตามองกันต่อไปเพราะว่ามีความคาบลูกคาบดอกระหว่างการทำให้ฝ่ายประชาธิปไตยชนะขาดนะครับซึ่งทีมพิธาในการปราศัยที่เชียงใหม่ก็บอกไว้นะครับว่าหนึ่งก็คือก้าวไกลนะครับไม่มีการ จับมือนะครับกับใครไม่มีการแทงกั๊กมีการโชว์ตัวเองใส่เสื้อปากกากยอแล้วบอกว่าเสื้อจุดเด่นของเสื้อปากกากยอคือไม่มีด้านหน้าด้านหลังไม่มีกระเป๋านะครับจะด้านหน้าหรือด้านหลังมันก็หมดคือไม่จับมือไม่แทงกั๊กนะครับไม่มีการไม่ตรงไปตรงมากับประชาชนนะครับนั่นคือยุทธศาสตร์ของก้าวไกลที่สื่อสารถึงประเด็นนี้นะครับอย่างชัดเจนส่วนจะได้คะแนนมากขนาดไหนนั้นก็เป็นสิ่งที่ ประชาชนจะต้องตัดสินนะครับประชาชนจะต้องพิจารณาการรวมทั้งการย้ำถึงประเด็นตะวันและแบมนะครับอย่างต่อเนื่องเป็นเรื่องแรกในทุกเวทีเช่นเดียวกับเรื่องของการเลือกนะครับเพื่อจะกำจัดทั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรอย่างเด็ดขาดการสื่อสารเรื่องรัฐสวัสดิการการเทียบเคียงว่า รัฐสวัสดิการทุกวันนี้นะครับเท่ากับให้คนแก่คนผู้สูงอายุในประเทศนั้นกินข้าวได้เพียงแค่ไข่ต้มมือละหนึ่งฟองนั้นเป็นสิ่งที่จะต้องปิดฉากลงนะครับและก้าวไกลก็พร้อมจะทำเรื่องของการลดงบประมาณทหารนะครับงบประมาณที่ไม่มีความจำเป็นเพื่อเพิ่มสวัสดิการให้กับประชาชนนะครับก็ต้องดูต่อไปว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ